ที่เราอ่านไปอ่านมาก็คือกิจกรรมเขาเขียน ลงป้ายแล้วก็ติดว่าทำบุญตักบาตรแปลว่า ในวันนั้นจะมีทำบุญตักบาตรนั่นเองแต่ดูของปีที่แล้วของปีที่แล้ว ประมาณเที่ยงเขาก็หยุดแล้วนะครับ10ไม่ใช่เที่ยงธรรมดานะครับประมาณ 10 ถึง 11 โมงเขาก็หยุดแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะฮะเขาก็เลิกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เขาไม่ได้จัดนานหรอกปีที่แล้วเราไม่ได้ไปเฉยแต่ปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทั้งกุลนันทั้ง Ender แล้วก็ทั้งการ์เด้นหรือ Ender คือตัวเรานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้การ์เด้นจะมาแทน นะครับ บอกหมายก็คือ พา การ์เด้นพา Ender หรือตัวเรา หรือและกุลนันไปทำบุญด้วยจะได้ กลับบ้านปีใหม่จะได้ดีใจนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับหรือเราจะได้ทำยังไงดี กลับไปก็ไม่ได้มีเน็ตเล่นหรอกนะครับบ้านเราเนาะ นั้นบ้านเราเองคงมีเน็ตเล่นถ้าเราไม่ได้ไปเราก็ได้เน็ตเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ 6:38 แล้วใช่ไหมเมื่อมืดแล้วนะครับ เราเสียเวลากับขวัญที่มันนั่ง ยืนมันนื่นทำอะไรไปถ่ายที่ห้องไม่ได้หรอหรือก็ ไปถ่ายที่อื่นไม่ได้หรอ ไปส่งไปถ่าย นะครับ ถ่ายที่อื่นก็ไม่ได้มาถ่ายแล้วมานั่งถ่ายหลังบ้าน ถ้าเราเห็น ใช่ไหม พอเราเห็นแล้วเป็นไง เห็นแล้ว ก็ต้องโดนด่าใช่ไหม เวลาอื่นไม่ออกมา พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมเราก็ขอ นะครับ เดี๋ยวเวลาเราอาบน้ำนะครับ เราอาบห้องนี้นะครับ ห้องนี้ ห้องลุงนั่นแหละนะครับห้องลุงเขา นะครับโอเค วันนี้มีของใหม่นะครับที่เอา ไปวางข้างบนแล้วก็คือของเล่นที่เป็นรถแล้วก็ป้ายใหม่ที่เราได้ทำไป นะครับ ยังไงนะครับ ปีใหม่นี้ใกล้ทุกมาแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการคลิปให้คลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้อาจจะมีเสียงฝนหรือเสียงสโนว์ก็ขออภัยทีนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคลิปนี้มันมีนะ ถ้ามันไม่มีก็แล้วไปนะครับ ก็จะได้ฟังแต่เสียงพูดเราก็พอแล้วนะครับ เราอยากให้ได้ยินแค่เสียงเราเท่านั้นเสียงอื่นรอบๆที่มันทำเท่านั้น แต่สิ่งที่ไม่ได้ยินนี่คือเสียงขวัญนั่นแหละ เวลาที่มันมามันก็จะมาเอาเสียงมาด้วยมันหนวกหูไหมล่ะ แล้วบางวันมันก็ดังเบาด้วยนะครับ สภาพอากาศนะครับ อุณหภูมิก็ติดลบ150นั่นแหละนะครับ แต่เมื่อวานที่มันเป็นติดลบ149ก็อาจจะเป็นว่าข้อมูลอาจจะอัปเดตได้ช้านะครับ เอาว่าติดลบ149.75นี่คืออุณหภูมิกรุงเทพนะครับไม่ใช่อุณหภูมิบ้านเรา มันคืออุณหภูมิกรุงเทพ แล้วป้ายนี้ก็จะเอาเดี๋ยวเราก็ไปแปะใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ป้ายนี้เราไม่มีที่เก็บไงเดี๋ยวเราเอามาวางทิ้งไว้เฉยๆตรงนี้ ไว้ก่อน เพราะไงถ้าเราไม่เข้ามันก็ไม่เคยเข้าห้องนี้ใช่ไหมถ้ามันไม่เข้า มาหวยคงไม่หวยไม่ชอบเข้าห้องนี้แหละแต่เรานี่ชอบดีจังในห้องนะ แต่เราไม่เคยนอนห้องนี้ แต่ตอนนั้นน่ะ ปิดเทอมช่วงนั้นใช่ไหมเราก็ได้นอนห้องนี้ไปแล้ว เพราะสงสัยเพราะอากาศร้อนมันก็เลย ต้องได้เปิดแอร์ ตอนแรกไม่ค่อยเย็นไม่เหมือนจะเย็นมากเท่าไหร่แต่ตอน เปิดไปนานๆมันเย็นแบบเย็นต้องห่มผ้าแบบนั้นเลยนะครับ เช้ามานี่หนาวเลยนะครับห้องนี้เย็นมากครับ นะครับ แบตก็เหลือ19แล้วเนาะ แล้วสีเร็วมากเลยเนี่ยไม่ได้เร็วหรอกเร็วมันเสียเวลาเพราะไอ้ขวัญแล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็ไปมาเนี่ย 2-3 รอบ มาทำไมไม่รู้ มาก็เห็นถ่าย TikTok นะครับ ดูนะครับมันมืดแล้วเนี่ย มืดเร็วมากๆเลยเนี่ยนี่ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลยนะเนี่ย มืดขนาดนั้นได้เลยนะเนี่ย ให้ทุกคนไปบ้านนะครับฝากเป็นกำลังกด subscribe ไปให้เป็นกำลังใจกับกะ Ender นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้แค่ไม่ของเลยขอบคุณครับ
ปีใหม่จะใกล้มาถึงเราทุกทีแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตและก็สุขภาพขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงในช่วงวันปีใหม่และทำบุญตักบาตร 21 ธันวาคมนี้ขอบคุณครับ